ก่อนที่เราจะเข้าสู่รายละเอียดขอเชิญทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องและอยู่กับเราไปจนถึงท้ายรายการเพื่อไม่พลาดทุกช่วงสำคัญของเหตุการณ์ครั้งนี้ท่ามกลางบรรยากาศทางการเมืองโลกที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดคำประกาศล่าสุดจากผู้นำรัสเซียได้ก้องสะเทือนไปทั่วโลกอย่างเย็นเยียบราวกับคำเตือนถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นกับระเบียบระหว่างประเทศที่ยืนยงมาตั้งแต่หลังสงครามโลก ครั้งที่สองผู้นำเครมลินได้ออกมาพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำไม่ใช่ผ่านถ้อยแถลงทางการทูตที่คลุมเครือแต่เป็นถ้อยคำตรงไปตรงมาที่ส่งตรงถึงสายตาประชาชนนับล้านทั่วโลกว่ารัสเซียพร้อมจะยึดครองดอนบัสทั้งหมด ไม่ว่าจะด้วยการเจรจาที่บีบให้ยูเครนต้องยอมถอยหรือด้วยพลังทหารที่อาจทำให้ภูมิภาคนี้ถูกบดขยี้อีกครั้งถ้อยคำดังกล่าวไม่ได้เป็นเพียงข่าวสารทั่วไป หากแต่เป็นสัญญาณที่สะท้อนให้เห็นความตั้งใจอันแข็งกร้าวจากประเทศที่ถือครองอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมากที่สุดในโลก คำขู่ครั้งนี้คือคำประกาศที่สามารถสั่นคลอนโครงสร้างความมั่นคงสากลเปลี่ยนเส้นทางของประวัติศาสตร์และชี้ชะตาว่าประชาคมโลกจะยังคงยึดมั่นในหลักอธิปไตยของรัฐ หรือจะต้องยอมรับกฎแห่งพลังอำนาจที่หวนกลับมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เหตุการณ์เล็กน้อยไม่ใช่เพียงความเคลื่อนไหวหนึ่งในสงครามที่ยืดเยื้อมานานแต่คือสัญญาณเตือนอันชัดเจนว่า โลกกำลังเผชิญช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่อาจนิยามอนาคตของความสงบระหว่างประเทศในศตวรรษนี้แม้สงครามจะยืดเยื้อยาวนานจนความเหน็ดเหนื่อยฝังลึกในทุกลมหายใจของประชาชนแต่ยูเครนยังคงยืนหยัดอย่างไม่ยอมสยบต่อแรงกดดันมหาศาลที่ถาโถมเข้ามา เจตจำนงของผู้คนในประเทศยังคงหนักแน่นไม่ว่าจะผ่านการสำรวจความคิดเห็นหรือการกระทำที่แสดงออกบนสนามรบทุกสัญญาณต่างชี้ไปในทิศทางเดียวกันพวกเขาจะไม่ยอมสละดินแดนให้แก่ผู้รุกรานไม่ว่าราคาที่ต้องจ่ายจะสูงเพียงใด ความดื้อรั้นเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหากเป็นพลังที่โลกได้เห็นแล้วหลายครั้งตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นยูเครนเคยหยุดยั้งกองกำลังที่เหนือกว่าอย่างไม่คาดคิด เคยพลิกสถานการณ์ที่ดูสิ้นหวังให้กลายเป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์อันทรงพลัง พลังใจเช่นนี้ไม่อาจวัดได้ด้วยจำนวนอาวุธหรือเปรียบเทียบด้วยสถิติทางทหารแต่เป็นแรงผลักดันที่ขับเคลื่อนทั้งกองทัพและประชาชนให้ยังคงยืนหยัดแม้ในวันที่มืดมนที่สุดอย่างไรก็ตามความท้าทายก็ยังคงใหญ่หลวงรัสเซียมีทรัพยากรมนุษย์จำนวนมากกว่าหลายเท่าและสามารถระดมกำลังได้อย่างต่อเนื่องขณะที่ยูเครนต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากโลกตะวันตกซึ่งบางครั้งก็ล่าช้าไม่แน่นอน หรือถูกขัดขวางด้วยแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศพันธมิตรเองแต่แม้จะอยู่ในสภาพที่ไร้ความแน่นอนยูเครนก็ยังไม่ปล่อยให้ความหวังดับลง การยืนหยัดของพวกเขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นว่าแม้ผู้รุกรานจะมีพลังมากเพียงใด เจตจำนงในการต่อสู้เพื่ออนาคตของประเทศตนเองก็ไม่อาจถูกทำลายได้ง่ายๆการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของผู้นำรัสเซียถูกเผยแพร่ผ่านสื่อใหญ่ของอินเดียก่อนที่เขาจะเดินทางเยือนกรุงนิวเดลีอย่างเป็นทางการ ทั้งสถานที่และผู้ชมมีความหมายลึกซึ้งไม่ใช่เพียงการส่งสารถึงยูเครนหรือชาติตะวันตกเท่านั้นแต่ยังมุ่งตรงไปยังกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาและภูมิภาคโกลบอลเซาท์ซึ่งรัสเซียพยายามขยายอิทธิพลและสร้างพันธมิตรใหม่อย่างต่อเนื่องท่ามกลางแรงกดดันจากโลกตะวันตกสำหรับผู้ฟังในภูมิภาคเหล่านั้นถ้อยคำของเขาคือการประกาศความมุ่งมั่นอันไม่สั่นคลอนว่ารัสเซียจะไม่ถอยหลังไม่มีวันยอมอ่อนข้อและเชื่อมั่นว่าประชาคมโลกไม่อาจหยุดยั้งเส้นทางที่มอสโกได้เลือกเดินไว้แล้ว คำกล่าวนี้ไม่เพียงเป็นข้อความทางการเมืองแต่คือการแสดงพลังต่อสายตานานาชาติว่ารัสเซียยังคงพร้อมท้าทายทุกแรงกดดันที่ขวางหน้า การให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของผู้นำรัสเซียเนี่ยถูกเผยแพร่ผ่านสื่อใหญ่ของอินเดียก่อนที่เขาจะเดินทางเยือนกรุงนิวเดลีอย่างเป็นทางการทั้งสถานที่และผู้ชม มีความหมายลึกซึ้งไม่ใช่เพียงการส่งสารถึงยูเครนหรือชาติตะวันตกเท่านั้น แต่ยังมุ่งตรงไปยังกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาและภูมิภาคโกลบอลเซาท์ซึ่งรัสเซียพยายามขยายอิทธิพลและสร้างพันธมิตรใหม่อย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางแรงกดดันจากโลกตะวันตกสำหรับผู้ฟังในภูมิภาคเหล่านั้นถ้อยคำของเขาคือการประกาศความมุ่งมั่นอันไม่สั่นคลอนว่ารัสเซียจะไม่ถอยหลังไม่มีวันยอมอ่อนข้อและเชื่อมั่นว่าประชาคมโลกไม่อาจหยุดยั้งเส้นทางที่มอสโกได้เลือกเดินไว้แล้ว คำกล่าวนี้ไม่เพียงเป็นข้อความทางการเมืองแต่คือการแสดงพลังต่อสายเพื่อเข้าใจจุดที่โลกกำลังยืนอยู่ในวันนี้ จำเป็นต้องย้อนกลับไปยังปี สองพันสิบสี่ ช่วงเวลาที่ความปั่นป่วนปะทุขึ้นในยูเครนหลังการลุกฮือของประชาชนที่เรียกว่าการปฏิวัติไมดาน กระแสของสังคมยูเครนในตอนนั้นได้หันหน้าไปสู่ยุโรปอย่างเปิดเผย แสวงหาอนาคตที่ตัดขาดจากอิทธิพลของรัสเซียโดยสิ้นเชิงและการเปลี่ยนทิศทางนั้นได้จุดชนวนให้มอสโกตอบสนองอย่างรุนแรงและรวดเร็ว รัสเซียเคลื่อนกำลังเข้ายึดไครเมียอย่างเปิดเผยต่อสายตาชาวโลก ก่อนจะปลุกปั่นและสนับสนุนกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในดอนเนตสกและลูฮันสกส่งอาวุธกำลังพลและการสนับสนุนลับทุกชนิดเพื่อสร้าง สงครามเงาในภูมิภาคดอนบัส ผลคือดินแดนแห่งนี้กลายเป็นสนามรบต่อเนื่องยาวนานเลือดของผู้คนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ชีวิตถูกหลั่งลงตลอด แปด ปีทำให้เมืองและหมู่บ้านมากมายล่มสลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่สะท้อนความโหดร้ายของสงครามยุคใหม่แต่ความโกลาหลไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง รัสเซียได้ยกระดับความขัดแย้งอย่างที่โลกแทบไม่กล้าคิดมาก่อน ด้วยการเปิดปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่บุกเข้าสู่ยูเครนจากหลายทิศทางเป้าหมายชัดเจนทำลายรัฐบาลที่เคียฟและทำให้ยูเครนกลับมาอยู่ใต้อิทธิพลของรัสเซียอีกครั้ง ทว่าการต่อต้านที่แข็งกร้าวและไม่ยอมจำนนของยูเครนทำให้แผนยึดกรุงเคียฟล้มเหลวอย่างไม่คาดคิดจากความล้มเหลวนั้นสงครามจึงพลิกผันสู่รูปแบบใหม่ นั่นคือสงครามการศึกรอยืดเยื้อ รัสเซียเลือกมุ่งโจมตีหนักในภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยเฉพาะในดอนบัสซึ่งกลายเป็นหัวใจของการต่อสู้ พื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมทุ่มทุกอย่างเพื่อยึดครอง แม้ต้องแลกด้วยเวลา เลือดเนื้อ และอนาคตของผู้คนนับล้านที่ยังติดอยู่ในวงล้อมความรุนแรงนี้ สงครามที่เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองภายในประเทศหนึ่ง ได้กลายเป็นจุดแตกหักที่รื้อโครงสร้างความมั่นคงของยุโรปทั้งทวีป และดอนบัส แผ่นดินที่เต็มไปด้วยเถ้าถ่านและเสียงปืนใหญ่ ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความขัดแย้งที่ยังไม่เห็นจุดจบอาณาชาติว่า รัสเซียยังคงพร้อมท้าทายทุกแรงกดดันที่ขวางหน้ากว่า สาม ปี นับตั้งแต่การรุกรานครั้งใหญ่ เริ่มต้นขึ้น แผนที่ของยูเครนได้เปลี่ยนรูปร่างไปอย่างหนัก รัสเซียควบคุมพื้นที่ราว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ครอบคลุมไครเมียทั้งคาบสมุทร เขตลูฮันสกทั้งหมด พื้นที่ส่วนใหญ่ของดอนเนตสก รวมถึงบางส่วนของแคว้นทางใต้หลายแห่ง พื้นที่เหล่านี้ถูกผนวกเข้ากับวงอิทธิพลของมอสโก ทั้งด้วยกำลังทหาร และความหวาดกลัวที่ปกคลุมชีวิตผู้คนที่อาศัยอยู่ภายใน แม้จะยึดครองกว้างขวางเพียงใด แต่รัสเซียยังไม่สามารถควบคุมดอนเนตสกได้ทั้งหมด ยังคงมีพื้นที่ราว ห้าพัน ตารางกิโลเมตร ภายใต้การปกครองของยูเครน และนี่คือชิ้นส่วนสุดท้ายของดอนบัส ที่ผู้นำรัสเซียประกาศว่าจะต้องยึดให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยเวลากำลังพล หรือความสูญเสียเพียงใด ด้านยูเครนตอบสนองอย่างหนักแน่นไม่มีช่องว่าง ให้การยอมรับเงื่อนไขหรือคำขู่ใดๆ การถอนกำลังออกจากดินแดนของตนไม่ใช่ตัวเลือก และคำขาดจากมอสโกถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง การปะทะกันระหว่างสองจุดยืนที่แข็งกร้าวนี้กำลังกำหนดทิศทางของสงคราม และทำให้ภูมิภาคดอนบัสกลายเป็นศูนย์กลางของความตึงเครียดที่อาจลุกลามไปไกลกว่าขอบเขตของยูเครนเอง สำหรับยูเครน การปกป้องดินแดนไม่ใช่เพียงการรักษาแผ่นดิน แต่คือการยืนหยัดเพื่อหลักการอันเป็นรากฐานของระเบียบโลกสมัยใหม่ รัฐบาลยูเครนประกาศชัดเจนตั้งแต่วันแรกว่าการยอมสละพื้นที่ใดๆ ให้รัสเซียเท่ากับการทำลายหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่ยึดถือมานานหลายทศวรรษ หากโลกยอมรับว่าประเทศหนึ่งสามารถใช้กำลังเข้ายึดครองประเทศอื่นได้โดยไม่มีผลลัพธ์ตามมา นั่นจะเป็นการเปิดประตูให้ยุคแห่งความปั่นป่วนกลับมาหลอกหลอนมนุษยชาติอีกครั้ง การตั้งมาตรฐานอันอันตรายเช่นนี้ไม่เพียงส่งผลต่อยูเครนเท่านั้น แต่ยังเป็นการท้าทายโครงสร้างความมั่นคงที่ถูกสร้างขึ้นหลังสงครามโลก ครั้งที่สอง โครงสร้างที่ตั้งอยู่บนความเชื่อว่าพรมแดนของรัฐอธิปไตยต้องได้รับการเคารพ และไม่สามารถถูกเปลี่ยนแปลงด้วยกำลังทหาร คำปฏิเสธของยูเครนจึงไม่ใช่แค่การต่อต้านคำขู่จากมอสโก แต่เป็นการยืนหยัดเพื่อหลักการที่ปกป้องความสงบของโลกมาตลอดกว่าเจ็ดทศวรรษ ท่ามกลางเสียงปืนใหญ่และการสู้รบที่ไม่เคยหยุดลง ยังมีอีกสมรภูมิหนึ่งที่เงียบกว่าแต่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนทางการเมือง นั่นคือสมรภูมิการเจรจาลับเบื้องหลังฉากไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สายตาทั่วโลกจับจ้องไปยังการเยือนกรุงมอสโกของผู้แทนชาวอเมริกันสองคน ซึ่งมีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับผู้นำสหรัฐคนก่อน การพบปะครั้งนี้ไม่ใช่การทูตตามแบบแผน แต่คือสัญญาณว่าปฏิกิริยาจากวอชิงตันอาจกำลังขยับเขยื้อนอย่างเงียบงัน ผู้นำรัสเซียออกมากล่าวว่า การสนทนานั้นมีประโยชน์อย่างยิ่ง และอ้างว่าเป็นการสานต่อข้อเสนอที่เคยพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ สิ่งที่น่าจับตาคือข้อเรียกร้องของมอสโก รัสเซียต้องการให้สหรัฐยอมรับโดยปริยายว่าดอนบัสทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของตน แม้จะไม่ประกาศเป็นทางการ แต่เป็นการยอมรับข้อเท็จจริงบนสนามรบ ซึ่งจะเปลี่ยนน้ำหนักของการเจรจาไปอย่างสิ้นเชิง คำถามใหญ่จึงเกิดขึ้นทันที สหรัฐจะพร้อมแลกหลักการกับความเงียบสงบชั่วคราวหรือไม่ หากวอชิงตันส่งสัญญาณพร้อมประนีประนอม ก็อาจเท่ากับผลักยูเครนให้ยืนอยู่บนขอบเหวที่แคบลงทุกที เพราะการยอมรับอำนาจรัสเซียเหนือดอนบัสไม่เพียงเปลี่ยนแปลงแผนที่เท่านั้น แต่ยังทำลายความชอบธรรมของการต่อสู้ที่ยูเครนทุ่มเทเลือดเนื้อเพื่อปกป้องดินแดนของตน ความเคลื่อนไหวลับเหล่านี้จึงเปรียบเสมือนเงาที่ทอดอยู่เหนือสมรภูมิ ความเงียบที่อาจกลายเป็นแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ต่ออนาคตของยูเครน และต่อทิศทางของความมั่นคงโลกในวันข้างหน้า ท่ามกลางแรงกดดันจากสมรภูมิรัสเซียได้ใช้เครื่องมืออีกชนิดหนึ่งเพื่อสร้างภาพลักษณ์ความชอบธรรมให้การยึดครอง นั่นคือประชามติที่จัดขึ้นอย่างเร่งรีบในลูฮันซก ดอนเนตสก เคอร์ซอน และซาปอริเชีย ในปี สองพันยี่สิบสอง เบื้องหลังคำว่าลงคะแนน คือความจริงที่โหดร้าย เจ้าหน้าที่เดินเคาะประตูพร้อมทหารติดอาวุธ การลงคะแนนไร้ซึ่งความลับ ผู้คนจำนวนมากถูกบังคับให้เลือกท่ามกลางเสียงปืนและความหวาดกลัว ประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ก็ได้อพยพหนีความรุนแรงไปก่อนแล้ว ผลที่ประกาศออกมานั้นสูง ลิ่วเกินจะเชื่อ แต่มอสโกใช้มันเป็นฐานอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนเหล่านั้นทันที ราวกับว่าการลงคะแนนท่ามกลางควันปืน สามารถเปลี่ยนพรมแดนของรัฐเอกราชได้ในพริบตา จากวันนั้นเป็นต้นมา รัสเซียยืนยันว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของตน ทำให้การพยายามยึดคืนของยูเครนถูกตีความว่าเป็นการโจมตีดินแดนของรัสเซียเอง ตามวาทกรรมที่มอสโกต้องการเผยแพร่ แต่ประชาคมโลกส่วนใหญ่เห็นความจริงชัดเจน นี่ไม่ใช่การแสดงเจตจำนงของประชาชน หากเป็นเพียงม่านควันที่พยายามปกปิดการผนวกดินแดนด้วยกำลังอาวุธประชามติ เหล่านี้จึงไม่ใช่สัญลักษณ์ของประชาธิปไตย หากเป็นหลักฐานของความพยายามบิดเบือนหลักการพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศอย่างโจ่งแจ้ง ในขณะที่เสียงปืนยังคงดังก้องตามแนวรบ ยูเครนต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากที่สุดนับตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้น สู้ต่อไปหรือเปิดเจรจา ทั้งสองเส้นทางเต็มไปด้วยความสูญเสียในแบบที่ไม่มีฝ่ายใดอยากเลือก หากเดินหน้าต่อสู้ ยูเครนต้องแลกด้วยเลือดเนื้อของทหารและประชาชน เพื่อหวังรักษาอธิปไตยและขับไล่กองกำลังรัสเซียออกจากดินแดนของตน แต่ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงลิ่ว เมืองต่างๆถูกทำลาย พลังการรบถูกกัดเซาะลงทุกวัน และสงครามยืดเยื้อ อาจบั่นทอนความสามารถในการต่อต้านในระยะยาว อีกด้านหนึ่ง การเจรจาในสภาวะที่เสียเปรียบก็ไม่ใช่คำตอบที่นำไปสู่สันติภาพแท้จริง การยอมสละพื้นที่ที่ถูกรุกรานจะเท่ากับยอมรับการเปลี่ยนแปลงพรมแดน ด้วยกำลังทหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ยูเครนไม่สามารถยอมรับได้ เพราะนั่นอาจกลายเป็นเชื้อไฟของสงครามในอนาคต เปิดช่องให้ผู้รุกรานใช้วิธีเดียวกันซ้ำอีก เมื่อใดก็ตามที่เห็นโอกาส ความยากลำบากทวีคูณเมื่อพิจารณาว่ายูเครนพึ่งพาการสนับสนุนจากโลกตะวันตกอยู่เป็นอย่างมาก อาวุธสมัยใหม่ เงินช่วยเหลือ และความร่วมมือทางการทูตคือสิ่งที่ช่วยให้ยูเครนยืนหยัดมาได้จนถึงวันนี้ หากกระแสน้ำทางการเมืองในสหรัฐหรือยุโรปเปลี่ยนทิศ หากการสนับสนุนเริ่มสั่นคลอน ทางเลือกของยูเครนก็จะแคบลงอย่างน่ากลัว และอาจถูกบีบให้ต้องพิจารณาสิ่งที่ไม่เคยคิดว่ายอมรับได้ สงครามครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการต่อสู้บนสนามรบ แต่เป็นการแข่งขันของเจตจำนง ระหว่างการยืนหยัดปกป้องอธิปไตยกับแรงกดดันมหาศาล ที่พยายามบีบให้ยอมจำนนต่อความเป็นจริงอันโหดร้าย ที่ผู้รุกรานสร้างขึ้น ท่ามกลางการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์และแผนที่ การสู้รบที่ถูกขีดเส้นใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า มีสิ่งหนึ่งที่มักถูกกลบเสียงอยู่เสมอ นั่นคือชีวิตของผู้คนที่สูญสลายไปท่ามกลางไฟสงครามดอนบัส ซึ่งถูกขับเคลื่อนให้เป็นศูนย์กลางความขัดแย้งตามแรงผลักของมอสโก ได้กลายเป็นเวทีของโศกนาฏกรรมมนุษย์ ในระดับที่ยากจะบรรยายให้สมกับความจริง เมืองมารีอูปอล คือหนึ่งในสัญลักษณ์อันโหดร้ายที่สุด เมืองที่เคยมีชีวิตชีวาถูกปิดล้อมนานหลายเดือน ประชาชนติดค้างอยู่ท่ามกลางความหนาว ความหิว และการทิ้งระเบิดที่ถาโถมทุกชั่วโมง โรงละครที่ใช้เป็นที่หลบภัยให้เด็กและครอบครัว แม้มีตัวอักษรคำว่า เด็ก ขนาดใหญ่ เขียนไว้ให้มองเห็นจากฟ้า ก็ยังไม่อาจรอดพ้นจากการโจมตี คาดว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า สองหมื่น คนตัวเลขที่มากเกินกว่าจะเป็นเพียงสถิติ หากเป็นรอยแผลลึกในประวัติศาสตร์ของเมืองหนึ่ง ที่แทบไม่เหลือเค้าเดิมอีกต่อไป บาคมุต เมืองที่เคยมีประชากรราว เจ็ดหมื่น คน ก็กลายเป็นอีกสัญลักษณ์ของการสู้รบแบบยื้อแย่งในทุกถนนทุกอาคาร ทั้งสองฝ่ายต่างสูญเสียอย่างมหาศาลเพียงเพื่อแย่งพื้นที่ไม่กี่ร้อยเมตร เมืองทั้งเมืองถูกบดขยี้จนแทบไม่เหลือสิ่งปลูกสร้างที่ยั่งยืนอยู่ สถานที่ซึ่งเคยเป็นบ้าน กลายเป็นเพียงซากอิฐที่ปกคลุมด้วยฝุ่นควันและเถ้าถ่าน นี่คือภาพแท้จริงของคำว่ายึดครอง ที่ผู้นำรัสเซียกล่าวอ้างอย่างมั่นใจ ดินแดนที่ถูกประกาศว่าถูกปลดปล่อย แท้จริงแล้วกลับถูกทิ้งให้เหลือแต่ความเงียบงันของซากปรักหักพัง และเสียงร่ำไห้ของผู้คนที่สูญเสียครอบครัว บ้านเรือน และอนาคตที่เคยหวังไว้ ความเจ็บปวดนี้ไม่ได้ปรากฏบนแผนที่ แต่ซ่อนอยู่ในทุกมุมของดินแดนที่ถูกทำลายลงอย่างไม่ปราณี ดอนบัสจึงไม่ใช่เพียงพื้นที่พิพาททางภูมิรัฐศาสตร์ หากเป็นดินแดนที่บรรทุกน้ำหนักของโศกนาฏกรรมมนุษย์จำนวนหลายล้านชีวิต ผู้ที่ยังอยู่ ผู้ที่จากไป และผู้ที่ถูกพรากจากทุกความหมายของคำว่าบ้าน โดยสงครามที่ยังไม่รู้ว่าจุดจบจะมาถึงเมื่อใด